ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผม EUSTIONz นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในหน้าของ Roblox นะครับผมก็วันนี้นะเราไม่ได้มาเล่นในเกมอะไรก็แล้วแต่นะใน map อะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้นะผมจะมา บอกท่านผู้ชมนะวิธีการทำ bell นะครับผมวิธีการทำ bell นะคือมันคือตอนนี้มันได้เพิ่ม NPC เจ้าหมอนี่ขึ้นมานะมันคือ NPC ที่มันชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บเนี่ยผมซิ ซิบเบลดเอาอ่านถูกไหมเนี่ยช่างมันเถอะนะครับคือมันเป็น NPC ที่เอาไว้ในการตรวจ bell นะครับว่า bell ของเรานั้น มันแบบมัน progression สำเร็จแล้วหรือยังนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็มันเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำแต่ละอย่างนะมันไม่ใช่มีแค่ตีไพเมดอนหรือว่าตีลิงอย่างเดียวนะครับผมแต่มันมีวิธีหลายวิธีมากนะที่ผมไปค้นพบค้นเจอมานะผมที่ผมได้ไปทำ bell มานะ มันมีหลากหลายวิธีอ่ะเออมันก็ให้ท่านผู้ชมเลือกทำกันได้นะ คือล่าสุดนี้ผมได้เป็น bell นี่มานะผมลองไป test วิธีการขึ้นลง deep นะผมประมาณ 25ถึง30 รอบนะครับแล้วก็จะได้ bell จริงๆมันก็ได้ bell จริงๆนะครับผมก็ได้ bell มานะเป็น bell ของโบนะครับผมแต่ผมรีไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวดูคลิปหน้านะผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ การรี bell นะครับผม <coughs> เขาเลือกกันเลยนะครับผม ก็นะครับวิธีการหา bell นะครับมีหลายวิธีมากนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแรกนะครับผมเนี่ยผมถ้าท่านผู้ชมไป แบบท่านผู้ชมต้องเลือกนะว่าท่านผู้ชมจะทำอันไหนมันจะมี progression หลาย progression มากนะครับผมมันจะมีอันนึงนะครับผมเป็นอันนี้อันแรกนะครับคือ fight boss นะครับอันนี้ผม ค่อนข้างที่จะ แนะนำนะแนะนำอันนี้แนะนำอยู่แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมต้องแบบเป็น master พอสมควรนะครับผมก็คือต้องไปตีไพมันดอนนะครับผม ประมาณ 7-8 ตัวนะครับผมการันตีว่าได้ bell นะประมาณ 8 ตัวนี้ผมว่าได้ bell แน่นอน 100%นะครับผม แต่ว่าท่านผู้ชมต้อง master หน่อยนะอันนี้ต้องแบบ master หน่อยคือวิธีการตีไพมันดอนก็ท่านผู้ชมก็สามารถไปดูใน YouTube ได้นะวิธีแรกนะครับคือวิธีการตีไพมันดอนนะครับผมอันที่2นะครับผมก็วิธีการตีลูกนะครับ อันนี้ผม ค่อนข้างแบบ แนะนำนะพิธีนี้คือเราจะต้อง solo Duke นะครับผมห้าตัวนะเออไม่เดี๋ยว ไม่ใช่ดิถ้าท่านผู้ชมมี Adept นะครับผม Adept อะไรพวกนี้นะถ้าท่านผู้ชมมี Adept นะ คือเราจะโซโล่เจ้า Duke นี่ประมาณ 3 ตัวนะเราก็จะได้ bell นะมีโอกาสได้ bell ได้3ตัว แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่มีAdept นะครับผม Adept มันคืออะไรเป็นการ์ดนะเป็นการ์ดที่เอาไว้คูณ EXP นะประมาณนั้นนะถ้าท่านผู้ชมไม่มี Adept นะประมาณ5ถึง7ตัวนะประมาณนั้นมันจะได้นะครับผมแต่ว่าถ้าผู้ชมมี bell ประมาณ3ถึง4ตัว ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะถ้าที่ผมไปดูมาผมคือประมาณ3ถึง5ตัว ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ภายใน3ตัวก็ตีลองตีสัก5ตัวนะมันจะได้แน่นอนนะครับผมการันตีนะอันนี้ ต่อไป Enforcer อันนี้ Enforcer อันนี้ก็คือวิธีการขึ้นลง deep นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมก็ต้องแบบ ลงมาใน deep แล้วก็ไปฆ่า Enforcer นะผมใช่ครับผมต้องไปฆ่า Enforcer นะ ประมาณ 25ถึง30 ตัวประมาณนั้นครับ อันนี้ผม ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะมันเสียเวลานะแต่ว่ามันแล้วมันก็ได้มันก็แบบไม่ได้การันตีนะว่าใน25ตัวถึง30ตัวเราจะได้ตอนไหนด้วยนะครับแต่ว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะ safe พอสมควรนะครับผมถ้าท่านผู้ชมแบบสู้กับ Enforcer มันได้แล้วนะ ประมาณนั้นนะต่อไป Fully Man อันนี้ผมแนะนำThe Fully Man นะครับผม อันนี้นะครับผมตีประมาณถ้ามี Adept ตีประมาณ5-7ตัวแต่ว่าถ้าเอ้ยไม่ใช่ดิถ้ามี Adept เราตีประมาณ5 3-5ตัวก็เหมือนกับดูกันครับแต่ว่าถ้าไม่มี Adept ก็ประมาณ8ตัวนะครับน่าจะได้นะครับผมประมาณนั้นนะ <coughs> ส่วนไอ้พวกมอนต่อไปมอนอื่นๆนะผมอันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ค่อยแนะนำนะอันนี้ Squid Bo นะ Squid Bo อันนี้นะมันตัวมันค่อนข้างที่จะหายากนะแล้วซึ่งมันหายากแล้วแถมมันแบบค่าค่อนข้างที่ยากเลยท่านผู้ชมต้องเป็น master พอสมควรนะผมส่วนเจ้าหมอนี่นะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมแบบจะไปหา hero base นะผมไอ้พวก Knight Stone Knight พวก Snow Stone ในพวกนี้ Snow Knight อะไรพวกนี้นะผมถ้าท่านผู้ชมแบบจะไปหาพวก hero base แล้วผมก็แนะนำอยู่นะแต่ว่าผม ถ้าให้เลือกตีเจ้าหมอนี่นะครับผม กับตี Enforcer ผมว่าถ้าท่านผู้ชมโซโล่ไปตี Enforcer น่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมแบบอยากได้พวก hero base อะไรพวกนี้ drop ไปในตัวก็ตีเจ้าหมอนี่ได้นะครับแต่ต้องท่านผู้ชมต้องเป็น master พอสมควรนะเพราะเจ้าหมอนี่มันล้มถึง5 1อะไรวะ2 ถึง 5รอบไปนะมันล้ม2 ถึง 5รอบไปนะผมกว่ามันจะตายนะครับมันค่อนข้างที่จืดมากนะครับเลือดมันตั้ง 9,000 เลยนะอึดมากนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะอึดกันเลยนะครับผมก็ตัวต่อไปนะมันจะมีนี่ เป็นไคโดนะอันนี้ ไคโดอันนี้นะผมค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะหายากนะอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะคือมันไม่ได้จะแบบ คือว่าไอ้เจ้าไคโดพวกนี้นะผมมันไม่เหมาะทำ progression เลยนะเพราะว่าหนึ่งตัวมันหายากนะครับผมมันหาตัวได้ยากนะแล้วสองคือมันอึดมากนะผมแล้วก็ ถ้าเราพลาดสู้มันพลาดทีนึงนี่เรามีโอกาสเดี้ยงสูงมากเลยนะแล้วพอเราเดี้ยงแล้วก็เราอาจมีโอกาสลง deep นะเพราะตอนเวลาเราสู้มันเราต้องอยู่ใน void sea นะผมถ้าตายใน void sea นี่มีโอกาสลง deep นะผมก็ผมไม่ค่อยแนะนำนะอันนี้ถ้าผู้ชมแบบจะไปหาพวกของ drop จากมันก็ผมแนะนำเลยนะครับผมแล้วจะไปมันไอตัวนี้มันจะหาพวกมูมัวได้ด้วยนะครับเป็น skill นะพวกคำรามพวกมูมัวอะไรพวกนี้หายตัวอะไรพวกนี้นะประมาณนั้นนะ อันนี้นะผมจะมี skill เกี่ยวเจ้าหมอนี่นะครับผมหรือว่าเจ้าไคโดนั่นเองนะครับโอเค วิธีที่2นะครับผมวิธีแรกก็คือการตีบอสนะ วิธีแรกการตีบอสนะครับผมค่อนข้างที่จะแนะนำอยู่นิดนึงนะแต่ว่ามาดูวิธีที่2กันเลยนะครับผมวิธีที่2ก็คือการลง deep นะครับผมแล้วก็กริบ player นะครับผมที่แต่การกริบ player ในที่นี้ก็คือท่านผู้ชมต้องได้ค่า luck ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมต้องกริบแล้วก็ต้องได้ค่า luck ด้วยนะครับมันถึงจะมีโอกาสได้นะครับผม แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือการฆ่าพวก monster ที่เป็นคอเลตนะครับคอเลตนะครับผมคอเลตมันอ่านว่าไงผมไม่รู้นะแต่ว่ามันจะเป็น monster ที่มันจะมี กลิ่นอายหรือว่าเป็นออร่าออกมานะครับ ถ้าเราฆ่ามันแล้วเราจะมีเหมือนกับเป็น progression เข้าตัวนะมันจะมีเหมือนกับเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกับได้ luck นะครับประมาณนั้นนะมันจะเข้าตัวนะคืออันนี้ ค่อนข้างที่จะคืออันนี้มันก็ไม่เชิง มันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลาอยู่นะครับเออต้องใช้เวลาอยู่นะ แต่ว่าถ้าถามว่าผมแนะนำไหมอันนี้ ถ้าท่านผู้ชมแบบเป็นสายฟาร์มดีเลยผมค่อนข้างแนะนำนะ แต่ว่าผมแนะนำให้ มีคนหนึ่งที่มีไฟสีฟ้าด้วยนะครับผมหรือว่าBlue Flame Ashura นะครับผม Flame Ashura อะไรประมาณนี้นะ ต้องไปด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่มีFlame Ashura นี่คือ เราอยู่ใน Deep แล้วไม่มีโอดพวกไฟเซียอะไรพวกนี้เราจะอยู่ได้แค่ ไม่กี่นาทีนะเออแล้วก็แบบสมองแล้วก็จะแบบระเบิดตายนะ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมพาเพื่อนไปด้วยนะเป็น the gang อะไรประมาณนี้นะ เป็นแบบมีคนเล่นไฟนะ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมอัพ power น้อยมา will power น้อยมาแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าท่านผู้ชมมีกองไฟแล้วนั่งกองไฟนะ มันก็จะอยู่ได้เรื่อยๆนะครับผมแนะนำอันนี้นะ แต่ว่าถ้าจะให้ฟาร์มจริงๆตัวเก็บ progression อะไรจริงๆเลยพวกนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยแนะนำนะถ้าท่านผู้ชมเป็นสายโซโล่นะไม่แนะนำเลยแหละเออ ผมไม่แนะนำเลยอันนี้ถ้าเป็นสายโซโล่นะไม่มีโอกาสตายสูงมากนะครับ แล้วก็ <coughs> วิธีต่อไปนะครับผมคือการ grip player ใน arena นะครับ arena นี่ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะว่าเกมนี้มันมีพวก PVP โหมดอะไรพวกนี้ด้วยนะผม คือเราจะต้องไปรับที่ Song Seeker นะเป็น NPC ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆกับ เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านบน Song Seeker นะ มันก็จะมี 1v1 2v2 แล้วก็ 3v3 นะครับ ประมาณนั้นนะที่อัปเดตมา ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมจะได้พวกเวอร์ชันอะไรพวกนี้ท่านผู้ชมจะต้องมี เออไม่ใช่ดิท่านผู้ชมจะต้อง grip แล้วก็ได้ luck ด้วยนะครับ ได้ค่า luck นะครับผม progression มันถึงจะเดินนะ อันนี้นะก็ง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมก็แค่ไปลง PVP ให้ชนะแล้วก็ grip เอา luck นะแค่นั้นนะครับผมเออประมาณนั้นแหละ วิธีการก็ประมาณนี้นะ มันก็มีแค่3วิธีนะ แต่ว่ามาเดี๋ยวเราจะดู ว่า NPC นะมันพูดอะไรบ้างกับเราบ้างเราถึงจะได้ bell นะครับผมเราถึงจะรู้ว่าได้ bell ถ้าเราไปฟาร์มพวก monster อะไรพวกนี้นะผมพวกบอสอะไรพวกนี้ แล้วถ้าเราไปคุยกับ NPC ที่มีว่า Sick Ben นะครับผม มันจะพูดว่าI can hear about อันนี้ประมาณนี้นะผม มันจะพูดประมาณนี้นะ แสดงว่าท่านผู้ชมยังไม่เสร็จ progression นะครับ ท่านผู้ชมยังไม่เสร็จ progression ถ้ามันบอกอย่างนี้มา แสดงว่าท่านผู้ชมจะต้องไปตีบอสต่อนะครับ จนกว่ามันจะเปลี่ยนคำพูดนะครับผม ท่านผู้ชมจะต้องไปตีบอส ต่อนะครับบอสพวกนี้นะผมที่ท่านผู้ชมไปเก็บภาพ progression มาท่านผู้ชมเก็บภาพ progression จากตัวไหนมา ก็สามารถไปเช็คได้นะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าท่านผู้ชมยัง progression ยังไม่เสร็จนะครับผมต่อมาที่ 2 ก็เหมือนกันเลยนะครับผมถ้ามันขึ้นแบบนี้มาแล้วท่านผู้ชมกำลังทำฟาร์ม Deep นะครับประมาณนี้นะฟาร์ม Deep แล้วฆ่าคนใน Deep นะครับผม ถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะแสดงว่าเราต้องไปฟาร์ม Deep ต่อนะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะมันเหมือนกันหมดเลยนะคือถ้ามันขึ้นข้อความแบบนี้มาแล้วท่านผู้ชมกำลังเก็บค่า progression จาก arena นะครับผมคือถ้าท่านผู้ชมเก็บค่า progression จาก arena อยู่ แล้วมันขึ้นข้อความอย่างนี้มาแสดงว่ามันยังไม่เสร็จ progression นะครับ ท่านผู้ชมจะต้องไป ลงฟาร์ม deep ฟาร์ม monster ฟาร์ม arena ต่อ จนกว่าข้อความพวกนี้จะเปลี่ยนนะครับผมคือแล้วถ้าข้อความมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป็นยังไง มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับผมท่านผู้ชมตอนเวลาเราได้ bell แล้วนะครับผมมันจะพูดลายประมาณลายแบบนี้นะครับผมเนี่ยผม โมเบ like clay นะครับผม the soul นะครับ ego be clone one your resonance นะประมาณนี้นะมันจะขึ้นประมาณนี้ ถ้ามันขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม แสดงว่า ท่านผู้ชมพร้อมที่จะได้ bell แล้วนะครับผมพอท่านผู้ชม มีข้อความขึ้นประมาณนี้ใช่ไหม มีข้อความขึ้นประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ไปต้องไปน็อกใน deep นะครับหนึ่งรอบนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมพาเพื่อนไปหนึ่งคนนะเป็นเพื่อนที่ต้องสนิทมากๆนะ สนิทผมย้ำนะครับ สนิทมากๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่สนิทกับเขานี่มีโอกาสโดนกลิบแล้วก็ตายสูงมากนะครับผมถ้าท่านผู้ชมตายคือแบบจะเสียทุกอย่างเลยนะเออ bell ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะ แต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมไม่มีเพื่อน ถ้าผมแนะนำให้ไปเป็นกระโดดขึ้นด้านบนที่สูงนะแล้วก็ fall damage ลงมาจนกว่าเราจะ น็อกนะครับเออประมาณนั้นนะ แล้วก็ท่านผู้ชมพอท่านผู้ชมได้ bell นะ ผมเลือก bell มานะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วมันก็ขึ้นมาให้กดนะครับแล้วก็ให้เลือก bell นะ ประมาณนี้นะ ที่ผมได้มาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอนเวลาได้ bell นะครับผมตอนเวลาที่เราน็อกนะครับแล้วได้ bell เราจะมี เป็นวงแหวนแบบนี้นะประมาณนี้นะผมแล้วก็จะมีเป็นลูกแก้วตรงนี้นะครับผมให้เรากดเลือก bell นะประมาณนี้นะที่ผมได้มานะครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับผม แล้วก็ ท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าตอนเวลาเรามี bell นะครับผมเราจะมีนี่เป็นกระดิ่งนะครับผม เป็นกระดิ่งตรงที่ขวามือของเรานะผมแต่กระดิ่งตรงนี้มันจะสุ่มเป็นสีนะผมคือถ้าท่านผู้ชมแบบ ของผมอันนี้ผมได้เป็นสีฟ้าท่านผู้ชมอาจจะได้เป็นสีอื่นนะเอออ่ะมาดูกันต่อไปเลยนะครับผมก็อันนี้นะครับผมเอ้ยอันนี้เราไม่ spoil นะครับผมมันเป็นการ rebel นะครับเออมันเป็นการ rebel นะ คือ เดี๋ยวผมอธิบายต่อตรงนี้นะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นตัวอย่างไปแล้วนะว่าตอนเวลาได้ bell มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะ แล้วก็วิธีการใช้ bell นะครับผมตอนเวลาเรามี bell แล้ว หรือว่า resonance นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกด C นะผมในการใช้นะครับผมกด C นะในการใช้ bell เราต้องกด C นะเพื่อเป็นการใช้ passive bell ที่เราได้มานะครับประมาณนั้นนะครับผม แล้วตอนเวลาที่เราน็อกนะครับผมเราจะตื่นขึ้นมานะครับผมพร้อมกับ HP 100%เต็มเลยนะครับผม เราตื่นขึ้นมาในท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะตอนเวลาได้ bell แน่ๆนะครับตอนเวลาเราแบบได้ bell อยู่แล้วนะครับคือไม่ต้องกลัวตายนะคือแบบมันมีเหมือนเป็นเกาะเกิดอะครับเออ ก็มันจะขึ้นมาให้เราแบบ100%นะเลือดประมาณนั้นนะ ส่วน bell นะพวกนี้นะผมก็จะมี bell ที่หลากหลายกันไปนะผม resonance ปกตินะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะ resonance ปกติ ส่วน Legendary Resonance นะครับก็จะมีแค่ 2 อันนะครับผม ประมาณเป็นคามุยกับ teleport นะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ท่านผู้ชมไม่รู้ว่า bell มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมท่านผู้ชมสามารถคุยกับเจ้า NPC Secret นะครับได้นะครับผม คือท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมถามผมว่า NPC Secret นี่มันอยู่ตรงไหนก็สามารถไปดูคลิปใน YouTube ได้นะครับผมมีคน บอกจุด เยอะเลยนะครับใน YT นะสามารถไปดูกันได้นะ ก็ถ้าเราไปคุยอีกรอบนึงถ้าเรามี bell แล้ว มันจะบอกความสามารถ bell ของเรานะครับผมมันจะบอกความสามารถ bell ของเราว่าเรา bell เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม ก็ รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมกับการ สอนวิธีการรี bell นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ผมมีเพียงเท่านี้นะผมก็ใครชอบนะ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ ผมก็ขอบคุณนะผมที่ดูคลิปนี้จนจบนะ ผมก็ไม่ได้อาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ผมก็ขอบคุณกันด้วยนะครับผมที่มารับชมนะผมบ๊ายบายครับผม see you ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ